จะก้าวเท้าก้าวหนึ่งหรือครึ่งก้าว จะก้าวสั้นก้าวยาวใช่เรื่องใหญ่ ขอให้รักเรื่องราวการก้าวไป ไกลเท่าไรก็จะถึงสักหนึ่งวัน แม้ทางร้อนทางวิบากไม่อยากก้าว แต่เป็นทางสีขาวพราวสวรรค์ ก็ควรที่มีใจใฝ่ประจัน ขอให้มั่นใจก้าวแม้ยาวเอ่ยชีวิตของเราลิขิต ได้ด้วยกรรม กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปนะโยมนะ ดังนั้นชีวิตของคนเราที่เป็นไปแตกต่างกันนั้นก็สาเหตุนั้นมาจากกรรมอย่างแน่นอน ไม่ได้มาจากการเดินทางของดวงดาวแต่อย่างใด เพราะเรื่องการเคลื่อนย้ายองศาต่างๆของดาวดวงดาวนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ส่งผลอะไรโดยตรงกับคนและสัตว์ทั้งหลาย อาจจะมีบ้างในเรื่องของกลางวันกลางคืนน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งก็เป็นไปตามกลไกที่ธรรมชาติดำรงไว้เพื่อความสมดุลนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามโยมในความเข้าใจของคนเรานี่มักจะเรียกว่าดวงตก นะฮะ ในที่นี้พระอาจารย์ก็ขอเรียกแบบนั้นก็แล้วกัน เพื่อที่จะให้โยมได้เข้าใจตรงกันนะ แต่อย่าลืมว่ามาจากกรรมทั้งสิ้นนะโยมนะ ไม่ได้มาจากดวงดาว สำหรับกรรมที่ว่านี้โยมเป็นทั้งกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่ ฝ่ายไม่ดี นะ ที่มีกำลังแล้วถึงเวลาส่งผล วิธีที่จะแก้ไขนั้นโยมต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกก็คือกรรมปัจจุบัน ต้องย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการงานใดๆก็ตามโยม ความคิดความประพฤติของเรานั้นถูกต้องถูกทำหรือไม่ นะต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนี้ ทำดีแล้วยังดวงตกอีกละโยม ทำอะไรก็ติดขัดไม่สำเร็จอีก อาจจะมาจากกรรมเก่าที่กำลังส่งผลนะ โดยมีเจ้ากรรมนายเวรเขาตามรังควาน นะ ตามอาฆาตมาตร้ายอยู่ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนวันนี้เนี่ย ถ้าอาจารย์อยากจะแนะนำเคล็ดไม่ลับนะโยมนะ ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาในการแก้ดวงตกที่มาจากกรรมเก่าให้โยมลองไปคิดแล้วก็นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันดู หนึ่งให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคงโยม เพราะอะไรโยม เพราะการรักษาศีลห้านี่ จะเป็นเครื่องมือช่วยในการป้องกัน ไม่ให้เราไปละเมิดกรรมไม่ดี ต่อผู้อื่นอีก เป็นการยุติการทำชั่วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคนดวงตกทั้งหลายโยม ถ้าหากยังละเมิดศีลห้าอยู่นี่ ผลกรรมที่จะได้รับจนอาจจะทนทานไม่ไหวเลยก็ได้โยม เพราะแค่กรรมเก่ามาส่งผลยังลำบากยังดวงตกดิ่งนรกขณะนี้โยม หากยังไปทำกรรมชั่วอีกคงหนักขึ้นอีกหลายเท่า นะฮะ ดังนั้นการรักษาศีลนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน อย่างน้อยต้องศีล5นะโยมนะ ถ้าดวงตกมากอาจจะต้องไล่ขึ้นไปถึงเป็นศีล8ศีล10หรือถึงขั้นต้องบวชเพื่อถือศีล227ข้อ นะอาศัยร่มกาสาวพัสเป็นเกราะป้องกัน ดังที่คนโบราณหรือครูบาอาจารย์ในอดีตกาลเนี่ยท่านทราบทางแก้ไขเรื่องนี้ดีโยม ท่านจึงมักจะให้บวชเสียนะถ้าคนนั้นพบกับวิบากกรรมหนักหรือดวงตกหนักๆเนี่ย จนดูแล้วจะไปไม่รอดท่านจึงมักจะ ให้บวชเสียนั่นเอง นะนี่คือ วิธีแก้ดวงตก ข้อหนึ่งนะโยมนะทีนี้มาดูข้อ2โยมใส่บาตรทุกวัน โยมการใส่บาตรทุกวันนั้นเป็นการเสริมบุญให้กับตัวเองแบบง่ายๆที่ทำได้ทุกคน นะฮะ ธรรมภาพ ถึงพูดอยู่เป็นประจำว่าเราเกิดเป็นชาวพุทธมีโอกาสพบพระพุทธศาสนาแล้วให้มีโอกาสได้ทำบุญ นะฮะโดยเฉพาะ5บุญ1ก็คือบุญประจำวัน2ก็คือบุญประจำอาทิตย์3ก็คือบุญประจำเดือน4ก็คือบุญประจำปี5บุญกรณีพิเศษ บุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ท่านก็จะออกรับบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ นี่คือบุญประจำวันใส่กันบ้างไหมโยมบาตรเนี่ย <laughs> บางคนวัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดบาตรไม่ใส่อุ้มไก่ไม่ละเผลอๆเห็นหัวพระเป็นปฏิทินนะ เห็นพระเห็นเณรโกนหัววันนี้เอ้าพรุ่งนี้วันพระตัวเนี่ยวะ <laughs> ถ้าเป็นเยาวชนไทยทุกวันนี้ก็วัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดบาตรไม่ใส่เรียนไม่ไปสนใจแต่ Facebook ได้ไหมโยม ฉะนั้นบุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตร พระสงฆ์ท่านก็จะออกรับบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญโยมหลายท่านหลายคนพระอาจารย์ โยมอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่มีวัดไม่มีพระมาบิณฑบาต โยมจะทำยังไง นะ ถึงจะทำบุญได้ก็พระอาจารย์ก็แนะนำอยู่เป็นประจำว่าให้หาพาน ก็ได้เราจะอยู่ต่างประเทศนะโยมนะหรือในหมู่บ้านที่ไม่มีพระมาบิณฑบาตหรือมีพระมาบิณฑบาตเราตื่นไม่ทันก็ให้อาศัยแบบนี้ก็ได้ให้หาพานหรือว่าขันก็ได้โยมไปวางไว้ณจุดใดจุดหนึ่งที่สูงนะถ้ามีห้องพระก็วางไว้ห้องพระ ทำเป็นกิจวัตรเหมือนเราทำบุญใส่บาตรทุกเช้าเอาเงิน5 บาท10 บาททุกวันเลยโยม สวดมนต์ก่อนที่พระอาจารย์แนะนำ อธิษฐานเสร็จแล้วก็หยอดใส่ ในขัน ในพานนั่นแหละทุกวันทุกวัน พอ เดือนหนึ่งก็มานับดูว่ามันได้ปัจจัยเท่าไหร่ ก็เอาปัจจัยตัวนั้นแหละโยมไปทำบุญที่วัดหรือโอนไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้ หรือซื้อสังฆทานไปถวายพระก็ได้นะฮะ ฉะนั้นโยมบุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตรบุญประจำอาทิตย์ก็คืออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันพระอยู่วันหนึ่ง เปิดโอกาสให้โยมได้เข้าวัดฟังธรรม นะฮะเข้าวัดกันไหมโยมโดยเฉพาะพรุ่งนี้เป็นวันพระนะ ผู้ลังคนชีวิตไก่สีมวยจังได้อวยหาวัดจังได้หามนต์พระนางเฮือนบัดโล่งตั้งเพิ่นว่า โล่งบ่ตั้งบ่เห็นหน้าพระนางสงฆ์นั่นเป็นการบ่งบอกถึงความประมาทแล้ว โยมอย่าประมาทนะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้ เราพบกันเพื่อจากการพบกันครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายการพูดคุยกันครั้งนี้การบอกรักกันการกอดกันครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีพรุ่งเพราะไม่มีวันนี้สองครั้ง คิดจะทำอะไรทำเลยอย่าผัดวันประกันพรุ่งโยม เข้าวัดตอนเป็นนี่ดีสุดโยม นะดีกว่าตายไปแล้วให้เขาหามเข้า สวดมนต์ไหว้พระเองในขณะมีชีวิตอยู่ดีกว่าตายไปแล้วนอนให้เขาสวดให้ พนมมือไหว้พระเองในขณะที่มีชีวิตอยู่ดีกว่าตายไปแล้วให้เขาจับพนมมือ นะฮะฉะนั้นเข้าวัดนะโยมนะ ทุกวันพระ นะนี่คือบุญประจำอาทิตย์ มุยมุยของสังโฆเปล่าทำความดีย่ำวันศีลวันพรบาปบุญในหวนหูพนนะ พวกโมญาคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพำเป็นผู้นำส่องให้จิตใจได้ผ่องใส บุญบุญนี่พระมุนีเพิ่นกล่าวสอนให้พวกเฮาพี่น้องตองหูดอกแต่งตามหวังให้เฮาได้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพานให้มีท่านรักษาศีลหินตองข้องแก้ว ให้มีแววว่องไวกระทำไปให้ถือปองเดินตามข้องพุทธเจ้าองค์เอานอพุทโธใสไปทั้งทำบุญทำบุญตกแต่งแปลงวิมานสันฝ่าข้าวหน้าบัดหาตายพะนะ บุญบาปหายบ่มีผู้ใดส่องเห็นโตเพราะโมโหอวิชชามาปิดบังบ่เห็นใจคนเราทำดีดีนี่ติดตัวนะโยมนะ ทำชั่วชั่วนี่ติดตามตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญ กับบาปเท่านั้นฉะนั้นโยม บุญประจำอาทิตย์ก็คืออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันพระอยู่วันหนึ่ง ประการที่3บุญประจำเดือนคนโบราณอีสานของเราท่านก็จะเอาบุญนี่มาผูกไว้ทุกเดือนทุกเดือนเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ ที่อาตมาภาพพยายามโยมพาโยมทำทุกเดือน นะให้โยมได้ทำบุญใหญ่ทุกเดือนบุญเดือนอ้ายบุญเขากำบุญเดือน2บุญกุลล้านบุญเดือน3บุญเขาจีบุญเดือน4บุญพเวท เดือน5สงกรานต์เดือน6บุญวิสาขะเดือน7กับบุญช่ำหะสละความเดือดร้อนเมืองบ้านสีซุ่มเย็น เดือน8กับเข้าพรรษาเนี่ยบุญเดือน8นี่จะมาถึงแล้วโยมอีกไม่กี่วันนี้จะได้พาโยมได้ทำบุญใหญ่นะโยมนะปีนี้พระที่จะจำพรรษาวัดเรานี่น่าจะเกือบ10นะโยมนะแล้วเณรก็อีก5รูป นะ พระเยอะเณรเยอะนะวัดเราเนี่ยสงสัยเจ้าว่าเลี้ยงดี <laughs> นะฮะ บุญเดือน8เข้าพรรษาเก่าเข้าประดับดิน10เข้าสาก นะฮะ11ออกพรรษา12บุญกฐิน นี่คือบุญประจำเดือน ส่วนบุญประจำปีก็เช่นวัดวัดหนึ่งจัดให้มีงานประจำปีเช่นวัดพระธาตุพนมท่านก็จะจัดงานนมัสการ และประการที่3โยมให้ ทำ มหาสังฆทานนะ นี่พระอาจารย์แนะนำลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติธรรม นะฮะทุกท่านทุกคนใครที่ชีวิตมีปัญหาประสบพบเจอกับ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะหรือแม้แต่เงินขาดมือนี่พระอาจารย์อยากจะแนะนำให้โยมได้ทำมหาสังฆทานนะ โดยเฉพาะทำมหาสังฆทานคนทั่วไปที่กำลังรับผลกรรมเก่านี่จนยากจะรับมือไหวเมื่อได้ทำครบถ้วนแล้วโยม นะชะตาชีวิตดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยนะ อย่าเพิ่งเชื่ออาตมาภาพให้โยมลองปฏิบัติดู นะให้ถวายมหาสังฆทานเห็นไหมโยมหลายท่านหลายคนเดินทางมา ทำมหาสังฆทานที่วัดพระอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องมาทำกับพระอาจารย์นะโยมนะ อยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำได้แต่ให้ทำให้ครบตามที่พระอาจารย์บอก นะ ทำมหาสังฆทานโดยเฉพาะเตรียมอาหารข้าวหวานครบนะฮะน้ำสะอาดแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะ วัตถุทานที่จัดเป็นปัจจัยสี่ก็คือเครื่องบวชพระนะโยมนะไตรจีวรฟังดีๆนะจดไว้เลยบาตรพระพร้อมตาลปัตรยารักษาโรคของใช้สงฆ์ต่างๆ ตามที่สมควรแล้วก็หนังสือธรรมะหนึ่งเล่มนะโยมนะ แล้วก็พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตนให้หน้าตัก9 นิ้วขึ้นไป นะไม่ว่าจะเป็นวัสดุ ชิ้นใดได้ทั้งนั้นนะโยมนะ แล้วก็ถาดเงิน1ถาดนะเอาไว้ใส่อาหารคาวหวานทั้งหมดรวมกัน นะฮะ ถาดทองเหลือง1ถาดนะฮะเอาไว้ใส่ของสงฆ์แล้วก็พระพุทธรูป แล้วก็หากิ่งไม้สามง่าม1อัน ที่เหมือนเวลาเราทอดผ้าป่าโยม แล้วก็ให้ไปถวายกับพระสงฆ์ ที่มีเนื้อนาบุญสูงเท่าที่เราจะหาได้นะฮะถ้าหาไม่ได้จริงๆหรือไม่ทราบก็ให้ถวายกับเจ้าวาดวัดนั่นแหละโยมหรือถ้าอยากจะให้บุญมากมายมหาศาล มีเคล็ดวิธีดังนี้โยมโยมหลายท่านหลายคนคิดไม่ถึง คิดให้ถึงแล้วก็ลองปฏิบัติดู ถ้าหากจะให้ได้บุญมากมายมหาศาลจริงๆโยมให้ตั้งจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า นะฮะหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทวีคูณ นั่นเอง และที่สำคัญโยมเวลาถวายให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้น เหมือนที่เราตั้งในถังผ้าป่าทั้งหลายนั่นแหละเอาผ้าไตรจีวรนั้นพาดพระสงฆ์ท่านก็จะรับแล้วก็ชักออกไปเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ให้กรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะโยมนะโดยเฉพาะบทแผ่เมตตาครอบจักรวาลที่พระอาจารย์แนะนำญาติโยมญาติธรรมอยู่เป็นประจำนะ โยมการที่แนะนำให้ถวายอาหารคาวหวานให้ครบนั้นเพราะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านนั้นโยมอยู่ในภาวะที่หิวกระหายนะ ไม่มีใครทำบุญไปให้ยิ่งหิวก็ยิ่งโกรธแค้นโยม นะโกรธแค้นหลายเท่ากับคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ ส่วนเครื่องบวชพระไม่ว่าจะเป็นไตรจีวรนั้นจะเป็น เครื่องนุ่งห่มทิพย์นะในกรณีที่เขาไม่มีเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ ทีนี้การถวายพระพุทธรูปนั้นโยม จะได้นำให้เข้าถึงระลึกได้ถึงพระพุทธเจ้า ที่เป็นที่พึ่งของเราได้จริง หนังสือธรรมะก็จะทำให้เขาเข้าใจในพระธรรม นะฮะในเคล็ดนะโยมนะ ที่จะทำให้เขาเข้าถึงพระธรรมที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้จริง ลดความอาฆาตมาตร้ายลงถาดเงินถาดทองนั้นโยมเป็นการ ช่วยให้เขามีภาชนะเก็บกักของทิพย์ที่เขาได้รับแล้วก็จะนำมาใช้เมื่อใดก็ได้ โยมการทำมหาสังฆทานใหญ่นี้ ทำเดือนละ1 ครั้งและที่สำคัญให้ตรงกับวันเกิด เช่นพระอาจารย์เกิดวันพฤหัสก็ยึดเอาวันพฤหัสก็ได้หรือจะไปยึดเอาตามเลขก็ได้เช่นเกิดวันที่20ก็เอา เดือนนั้นให้ตรงกับวันที่20ก็ได้ สำหรับท่านที่ดวงตกมากๆละโยมต้องรีบทำเสียโดยด่วนนะโยมนะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้มันก็มีคำถามขึ้นมาอีกแล้วว่า นะหลายท่านที่ไม่มีเงินพอที่จะทำสังฆทานมหาสังฆทานใหญ่แบบนี้ ที่ต้องใช้เงินพอสมควร นะพระอาจารย์ขอแนะนำว่าให้ไปที่วัดใดก็ได้โยมที่มีการจัดเตรียมเครื่องสังฆทาน ไว้แบบครบชุดเดี๋ยวนี้มีเกือบทุกวัดนั่นแหละโยมก็ใช้วิธีทำผาติกรรมก็คือบูชาพูดภาษาง่ายๆโยม นะทำผาติกรรมก็คือนำเงินใส่ซองจะ5 บาท10 บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้ก็ครบถ้วนบริบูรณ์เหมือนกัน นะถ้าวัดนั้นไม่มีก็ขอความเมตตาจากพระสงฆ์ท่าน ส่วนมากทุกวัดก็จะมีสิ่งของที่บอกไว้ครบนะโยมนะ เราออกแรงขอท่านไปรวบรวมเอาสิ่งของดังกล่าวมารวมกันเป็นสังฆทานแล้วก็ขอผาติกรรมจากท่านก็คือบูชาจากท่านก็ได้เสร็จแล้วก็ไปคืนไว้ตามที่เอามา หรือโยมท่านไหนที่ดวงตกแต่ไม่มีเงินจริงๆฟังดีๆนะ ไม่มีเงินจริงๆหรือไม่สะดวก อยู่ในที่จำกัดไปไหนมาไหนไม่สะดวกก็ให้เร่งถือศีลห้าแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิ เป็นการสร้างบุญโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะโยมนะ เพียง3อย่างเท่านี้ก็แก้ไขได้แล้วโยม นะเพราะบางเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาต้องการเพียงเราสำนึกกลับใจ และส่งบุญให้เขาก็พอใจพร้อมถอนตัวออกไปจากการจองเวรนี้ หรือจะเพิ่มทานเข้าไปอีกเอาเงินสัก1 บาทหรือ50 ตังค์ก็ได้โยมใส่กระปุกไว้เพื่อ จะให้ครบทั้งทานศีลภาวนาครบถ้วนในแต่ละวัน เมื่อเงินในกระปุกมี มากพอสมควรแล้วก็ไปถวายพระสงฆ์เป็นสังฆทานได้ ดังที่พระอาจารย์บอกมาแล้วข้างต้นนั่นเอง โยมที่ พระอาจารย์รู้จักหลายคนนะโยมนะ ก็ใช้วิธีนี้ทุกเช้าโดย การทำทานหยอดเงินใส่กระปุกก่อนให้เป็นทาน อธิษฐานจิตเป็นสังฆทานแล้วจึงสวดมนต์สมาทานศีล แล้วก็ทำสมาธิในทุกเช้าชีวิตจากที่เคยลำบากมากโยม เจ้าหนี้คอยตามรังควานบ้านจะโดนยึดรถยนต์โดนยึดมีแต่เรื่องทำให้เสียหายมากมายก็ทุเลาขึ้น จนดีวันดีคืนจนถึงปัจจุบัน จึงอยากจะบอกกล่าวให้ลองไปทำกันดูนะโยมนะ หรือแม้แต่ไม่มีเงินก็เอาแรงเนี่ยไปเช็ดถู ไปปัดกวาดลานวัดทำความสะอาดหน้าพระประธาน พระพุทธรูปที่รายล้อมอยู่ตามศาลาวัด ก็ได้ไปช่วยเขาขนทรายขนปูนที่มีการก่อสร้างอะไรก็ได้ในวัด หรือไปช่วยกิจของสงฆ์ทั้งไปช่วยโรงครัวโรงทานทำอาหารถวายพระ ช่วยล้างผลไม้ปอกผลไม้ล้างจานกวาดวัดล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของส่วนรวม แล้วอุทิศบุญที่ทำนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเรา นะแล้วอธิษฐานขอให้เป็น มหาสังฆทานได้ทั้งนั้นโยม อย่าไปคิดแต่ว่าต้องใช้เงินอย่างเดียวเท่านั้น ทีนี้มาดูสำหรับการกรวดน้ำนะโยมนะนี่เคล็ดลับอยากจะให้โยมได้รู้ สำหรับการกรวดน้ำควรทำทุกครั้งหลังจากสร้างบุญเสร็จนะ เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่น นะ หรือถ้าลืมติดธุระอะไรไม่ได้ทำถ้าเรานึกได้เมื่อไหร่ ให้กรวดน้ำใหม่ทันทีไม่ว่าเวลาไหนก็ตามนะโยมนะ บุญที่เราทำนั้นไม่ได้หายไปไหน ซึ่งเห็นได้จากบุญเก่าแล้วก็บาปเก่าในอดีตชาติ ที่กำลังส่งผลให้เราอยู่ในขณะนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกันใช่ไหมโยมนะ และที่สำคัญโยมน้ำที่ใช้ควรจะเป็นน้ำสะอาดเพื่อสื่อได้ง่ายแล้วก็เร็ว เสร็จแล้วก็ให้เอาน้ำนั้นไปเทราดใต้ต้นไม้ กลางแจ้ง ในเวลาที่เทก็ให้ตั้งจิตอีกครั้งโยม กล่าวขอให้พระแม่ธรณีท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวยมราชมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญ ให้ท่านทั้งหลายนะที่เราอุทิศบุญนี่ ให้มารับบุญไปก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครบทุกประการตามหลัก นะโยมนะ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าดวงจิตวิญญาณที่เราตั้งใจอุทิศบุญไปให้นั้น เขาจะมารับได้หรือไม่เพราะดวงจิตวิญญาณถ้าไม่อยู่ในสภาวะที่รับได้เขาก็รับไม่ได้โยม เช่นถูกลงโทษในนรกชั้นลึกที่สุดเพราะกรรมหนักเขาก็มาไม่ได้เหมือนนักโทษประหารหรือนักโทษชั้นเด็ดขาดที่ห้ามเยี่ยมนั่นแหละโยมห้ามทุกอย่างไว้เพราะทำกรรมหนักไว้แต่มีวิธีแก้ไขนะโยมนะ ฟังดีๆโยมแก้ยังไงโยม ขอให้แผ่เมตตาฝากบุญไว้กับพระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวยมราชไว้ เมื่อใดก็ตามที่เขาพร้อมจะรับบุญได้ท่านจะเมตตาสงเคราะห์ส่งบุญให้ทันที นะฮะ โยมมหาสังฆทานนั้นยิ่งทำบ่อยยิ่งดีนะ ทั้งสองทางนะฮะ ทั้งสร้างบุญใหญ่แล้วก็ลดกรรมไม่ดีได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะโยมนะ นี่คือวิธีที่สามนะโยมนะสำหรับใครที่ ดวงตกนะชีวิตมีปัญหา หนึ่งก็คือให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคงสองก็คือใส่บาตรทุกวันแล้วก็สามให้ทำบุญมหาสังฆทานถวายมหาสังฆทาน และวิธีที่สี่นะโยมนะ ต้องสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิทุกวัน โยมสองสิ่งนี้ขาดไม่ได้อย่างเด็ดขาด การสวดมนต์ก็เพื่อปรับฐานบุญและทำให้ตนเองเกิดมงคล และการทำกรรมฐานแก้กรรมหรือที่เรียกกันว่าสมาธิแก้กรรมนั้นน่ะเป็นของจริงที่พิสูจน์กันมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้ว โยมการสวดมนต์นั้นควรทำในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน โยมสงสัยไหมเอ๊ะทำไมพระอาจารย์ถึงเอาสวดมนต์มาไว้หลังจากจบรายการเสร็จแล้ว ทำไมพาโยมทำวัดดึกเหลือเกิน นี่มันมี วิธีที่พระอาจารย์ถือปฏิบัติมาก็คือ สวดก่อนนอนนั่นเองการสวดนั้นควรที่จะทำในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน อย่าลืมนะโยมนะใครที่ดวงตกมากๆเนี่ยต้องสวดพาหง เพื่อเป็นพื้นใน ปลุกเสกตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์ก่อนและอยากแนะนำให้สวดยอดพระกันไตรปิฎกทุกครั้ง ถ้าอยากจะให้ได้ผลแบบเร็วทันใจก็ให้สวดเลยอายุตนเอง1บทเช่นอายุ29ย่าง30เหมือนพระอาจารย์ก็ให้สวด31จบอย่างนี้นะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา15วันอย่าให้ขาด นะ อานิสงส์ของการสวดมนต์มีเยอะแยะมากมายนะโยมนะ เมื่อสวดมนต์แล้วก็ให้นั่งสมาธิและวิปัสสนาต่ออย่างน้อยวันละ30นาที เมื่อออกจากสมาธิเจริญภาวนาแล้วให้แผ่เมตตาครอบจักรวาลนะโยมนะ นี่อันนี้เคสสำคัญโยมการแผ่เมตตาครอบจักรวาลในแบบฉบับที่พระอาจารย์ว่านี่มันจะเป็นการแก้ดวงตก เป็นการเสริมบุญเสริมบารมี แล้วก็เป็นการขออโหสิกรรมได้ทั้งบุญ ได้ทั้งบารมีด้วย คนเห็นคนรักคนเห็นคนหลงเทวดาชอบ นะสรรพสัตว์น้อยใหญ่ชอบ ฉะนั้นให้แผ่เมตตาครอบจักรวาลนะโยมนะในแบบฉบับพระอาจารย์ โดยเฉพาะการแผ่เมตตาครอบจักรวาลก็เป็นการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในทันทีด้วย และโยมต้องอุทิศแบบเจาะจงลงด้วยว่าโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามมารังควานเนี่ยให้ ที่ให้เราเกิดอุปสรรคอยู่ในขณะนี้ให้มารับบุญที่เกิดขึ้นนี้ แม้ว่าดวงจะดีแล้วก็อย่าหยุดโยมทำต่อไปดวงจะได้ ดีขึ้นร้อยเท่าพันเท่านั่นเอง นะโยมนะ นี่คือแก้ดวงตกวิธีที่4นะให้สวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอน หรือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน <coughs> แล้ววิธีที่5โยมสงเคราะห์ปล่อยสัตว์ นะ ให้ปล่อยปลาหมอหรือปลาไหลวันละ8ตัว ทุกวันติดต่อ7วันโยมหรือให้ครบ7ครั้งใน1เดือน ถ้าหาปลาหมอหรือปลาไหลไม่ได้ใช้ปลาอะไรก็ได้โยม ที่คนเอามาทำเป็นอาหารแบบว่าเขาต้องตายแน่ๆถ้าเราไม่ช่วยเขาไว้นะไปที่ตลาดแล้วก็บอกแม่ค้าว่าให้เลือกปลาที่คิดว่ากำลัง จะฆ่าให้หน่อยนี่คือ วิธีการแก้ดวงตกวิธีที่5นะฮะใครที่ดวงตกก็ลองแก้ตามที่พระอาจารย์ว่าดูทีนี้มาดูวิธีที่6โยม สร้างถาวรวัตถุใหญ่ๆทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปโบสถ์วิหารหรืออะไรก็ตามที่เป็นของ ใหญ่ๆโยม และเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก จะเป็นทานใหญ่ที่ก่อให้เกิดโชคลาภนะโยมนะ สำหรับการร่วมบริจาคนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเงินมากเท่าใดก็ได้โยมแต่ต้องให้ตรงกับจำนวนหรือมากกว่าที่ตั้งใจไว้เช่นตั้งใจจะทำ100ก็ต้อง100นะ อย่าไปลดบุญตัวเองด้วยการทำเพียง50 บาทเพราะเสียดายให้ทำตามที่เราตั้งใจจริงๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะโยมนะ มันจะช่วยให้ แก้ ให้กับ ดวงของเราได้นะสำหรับใครที่ดวงตกชีวิตมีปัญหา นะโยมนะก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดเตือนใจนะ สำหรับในการ ปรับใช้ในการดำเนินดำรงชีวิตประจำวัน นั่นเองเนาะ เอาแหละท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพูดแบบย่อๆสั้นๆนะ ให้โยมได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันก็แล้วกัน ก็คงจะขอยุติการพูดธรรมะเอาไว้เพียงแค่นี้